กล่องอะไรคะ
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรไม่รู้
กล่องอะไรก็ไม่รู้นะมันคือกล่องวิเศษ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้
กล่องวิเศษ กล่องวิเศษ กล่องอะไรก็ กล่องจุ่มเหรอ
ขอดิขอ
ยาว ฮัลโหล ว้าวคืออะไรเนี่ย ว้าวว้าว
อืม
ว้า
โอ้
ว ขอนี้เล่นได้ไหมอ่ะ ว้าวทุกคนดูนี่สิ ว้าวสวัสดียาว เฮีย
คืออะไร
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะ ไอ้ยะอันนี้หนูจะเล่น
เอา
ได้
เอานี้เหรอแม่เอานี้ใช่ไหม
ได้
ฮะ นี่อะไรอันนี้เหรอ
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะคืออะไรก็ไม่รู้แกะกัน
แกะไงเนี่ย
แกะไงก็ไม่รู้ ดูดูดูไม่เสียงปะ
คืออะไรเนี่ย
เราแกล้งพ่อกันทุกคน ไม่เหยียบกันอะ ไหนเราอีกทุกคนมีอีกอันนึงนะ
อุ้ย
อุ้ย ลองดูดิ ทุกคนเป็นแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ว้าว
ว้าวไหม
ว้าวไหมล่ะ
หนูว่าว้าวดีอ่ะอันนี้ชอบอันนี้
ฮะ ฮะ
หนูชอบอันนี้ฝ่า
ว้าวไหม
ชอบนี้ฝ่าไหนลองทำดิ ให้บอกสีดู
แล้วมีใครรอดมั้งไหม บางคนก็งอน บางคนก็งอน แต่ได้ยินมาว่ามันสนุกแบบถังแตกเลย
ทุกคน เออ
ใส่ชุดที่เป็น
พ่อขโมยอ่ะทุกคน
เอาเหล็กจ้า เซ็กซี่เลยจุดๆนี้
อุ้ยนุ่มมากเลย
ที่จะได้ลองใช้มุกเด็ดๆและได้สีคำเลย กฎเหล็กของการ
ไม่อยากเปิดเพลงอ่ะ
โดนใจ
ของแท้หรือเปล่า
ต่อไปก่อน
เปิดเสียงไหม
โดนใจจนขมคอ
ฮะ
ที่จะบอกคือต้องเล่นใหญ่แล
เปิดเพลง เอาเครื่องหนูได้ไหมอ่ะ
หืม
เอาเครื่องหนูได้ไหม
แป๊บนึงนะ
ได้เลย อยากเปิดเพลงอื่นอ่ะได้ไหม
นะ ต่อบลูทูธก่อน
หนูอยากเปิดเพลง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยไม่เอาหนูจะเอาเพลงอื่น จะเอา YouTube เพลงแจ่ม เพลงที่หนูจะเต้นอ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่นี้นะเพลง แจ่มหรือว่าเพลงอะไรวะ เพลงแชม เพลงช่ำ เพลงช่ำนี่แหละเพลงพี่บอลที่หนูจะเต้นวันคริสต์มาส น่ารักตรงปกน่ารักเกินใจ น่ารักตรงปกตรงเกิน
น่ารักตรงตรงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวานใจห่วงใยนะคนดี
อันเนี้ยเพลงเนี้ยที่หนูจะเต้นคริสต์มาสอะเพลงเนี้ยที่หนูจะเต้นคริสต์มาสกับคุณครูกับเพื่อนๆอะ
บอกรักทั้งวัน บอกกันทั้งปี โอ้ยายีของฉันคือเธอ เธอน่ารักดีจังมีแฟนหรือยังบอกหน่อยครับแค่เธอเดินมาไกลใจก็เต้นนะเพ้อผ้าถ้าหากว่าไม่รบกวนจะชวนให้เธอมารักอยากให้เธอเรียกที่รักนะนะนะชามชามตกหลุมรักเธอจังไม่ทันระวังตัวเลยครับคนนี้โคตรโดนใจเกิดช้าไปนะรู้เปล่าช่วงนี้อากาศมันร้อนคนนอนจับมือยันเช้ามากอดให้คลายเหงายันเช้ายันวาง
สู้สู้ซาซาเธอน่ารักจังเลยเนี่ยสู้สู้ซีซีไอเต้าหมีน่าขยับสู้สู้ซาซาแก้มเธอแดงแบบจะมัมบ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 ัมอยากจะอ้ำจังเลยเนี่ย
น่ารักเกินเบอร์น่ารักเกินไปเรียกเธอหวานใจได้ไหมคะคนดีบอกรักทั้งวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอน่ารักตรงตรงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวาน
ขอเปลี่ยนเพลงนะ
ช่ำๆเลยจ้า
ช่ำๆเลยจ้า
โอเคยัง
ช่ำๆเลยจ้า
จำเลยจ้า
เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างได้แทบสลาย ลง มันหมดละครน้ำเนา รักสามเศร้าเราสามคน
400 400
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่
ได้เปล่า
ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร จะควรเลือกต้องใจรักเรามันเอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร
โอเคยัง จบการรีวิวยัง
ฮะ
จบการรีวิว
จะควรเลือกต้อง
ยัง
ฮะ
ใจ
ชอบบิน
รักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว
ยัง
จบการรีวิวก่อน จบการรีวิวก่อนบ๊ายบายก่อน
จบการรีวิวแล้ว
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
แล้วก็